สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา กรณีเกิดเหตุพายุทอร์นาโดพัดถล่มพื้นที่ตอนกลางและตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนายโดนัลด์ เจ ทรัมป์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา กรุงวอชิงตัน ดีซี ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่ง ที่ได้ทราบถึงความเสียหายจากเหตุพายุทอร์นาโดพัดถล่มในพื้นที่ตอนกลางและตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ภัยพิบัติครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อันก่อให้เกิดทั้งพายุทอร์นาโด ไฟป่า และพายุฝุ่นตามมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างต่อบ้านเรือน ทรัพย์สิน และโครงสร้างพื้นฐาน ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดี และขอส่งกำลังใจ พลังคำอธิษฐานมายังผู้ที่ประสบความทุกข์ความโศกเศร้าจากการสูญเสียในครั้งนี้ ทั้งหวังว่าจะผ่านพ้นความทุกข์ความโศกเศร้าไปโดยเร็ว และนำไปสู่การฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววัน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร ในการพระราชทานเพลิงศพ นายวารินบุษบัน ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิต เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี นายวารินบุษบันเกิดวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบสาม เป็นบุตรของนายเพิ่มกับนางป้อยบุษบัน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านการเกษตรที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้และศึกษาเพิ่มเติมระดับปริญญาตรีด้านส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นายวารินเริ่มรับราชการในปี สองพันห้าร้อยหก ตำแหน่งผู้ช่วยกสิกรรมจังหวัดนราธิวาส สังกัดกรมกสิกรรม จากนั้นได้โอนย้ายไปรับราชการสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร ตำแหน่งเกษตรีจังหวัดนราธิวาส และมีความเจริญก้าวหน้าเรื่อยมา ระหว่างรับราชการได้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบรมวงศานุวงศ์ ด้านการเกษตรในโครงการพระราชดำริหลายโครงการอาทิ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านยูโยงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร รวมถึงเป็นที่ปรึกษาหน่วยงานต่างๆอาทิ ที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าวเป็นต้น ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนางจินดาบุษบัน มีบุตรธิดาสองคน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารโรงโขน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ โรงเรียนช่างพิเศษฝีมือในวังหญิง โรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย กาญจนาวิทยาลัย ช่างทองหลวง ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล โรงเรียนพระดาบส และโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพุ่มดอกไม้ จากนั้นพระราชทานเข็มพระนามาภิไธยสธแก่ข้าราชการครูและผู้มีอุปการะคุณ แล้วพระราชทานประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและประถมศึกษาปีที่หกรวม หนึ่งร้อยสามสิบ คน พระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีมีผลการเรียนดียอดเยี่ยมชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนที่มีผลการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันรำวงมาตรฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามและนักเรียนที่มีคะแนนทดสอบระดับชาติหรือ เอ็น ที เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนรวม สิบเจ็ด คน จากนั้นพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง โรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล โรงเรียนพระดาบส และโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้มัธยมศึกษาปีที่สามและผู้แทนผู้ปกครองเครือข่ายโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา จากนั้นได้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบประกอบด้วยนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามกราบถวายบังคมลาเป็นทำนองเหเรือ นักเรียนบกพร่องทางการได้ยินรำถวายพระพรนักเรียนอนุบาลและประถมศึกษาแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดจองถนนหนุมานจับนาสุพรรณมัจฉาการบรรเลงและขับร้องหมู่เพลงสมเด็จพระปิยชาติโดยวงดนตรีไทยของโรงเรียน องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยกล้องโคโลโนสโคปีเฉลิมพระเกียรติอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง วันนี้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยกล้องโคโลโนสโคปีเฉลิมพระเกียรติอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองปีงบประมาณ
การที่ช่วยให้ประชาชนกลุ่ม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งในระบบทางเดินอาหารที่พบมากที่สุดพบผู้ป่วยรายใหม่ประมาณปีละ หนึ่งหมื่น คนและเสียชีวิตประมาณปีละ สี่พัน คน โรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจึงร่วมมือกับโรงพยาบาลต่างๆจัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำนวน แปดร้อย คนที่มีผลการตรวจคัดกรองด้วยวิธีฟิตเทสที่ผลผิดปกติหรือมีญาติสายตรงเป็นโรคมะเร็งลำไส้และมีความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารเรื้อรัง หากพบระยะเริ่มแรกจะช่วยลดการเกิดมะเร็งในระยะลุกลามและเข้าสู่กระบวนการรักษาได้รวดเร็ว ปัจจุบันโรงพยาบาลเขาชะเมาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาตรวจรักษาประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเขาชะเมาและพื้นที่ใกล้เคียงมุ่งพัฒนาทั้งด้านบริการวิชาการและด้านบริหารจัดการตลอดจนพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อประชาชนมีสุขภาพดี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเปิดให้จัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่โรงแรมแคนเทอรี่โคราชจังหวัดนครราชสีมาสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายถากูลพานิชรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนภายใต้ยุทธศาสตร์การดำเนินงานของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานการฝึกอบรมแบบบูรณาการครั้งนี้เน้นเรื่องการใช้แอปพลิเคชัน เอดูรา ซึ่งเป็นระบบสารสนเทศที่บอกวิธีการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสาธิตวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมแนวทางการปฏิบัติหลังจากถูกสุนัขกัดรวมไปถึงการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าผ่านกิจกรรมเกมตอบคำถาม มีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขครูผู้ฝึกสอนด้านสุขศึกษาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและผู้แทนชุมชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมอบรมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ปัจจุบันจังหวัดนครราชสีมามีข้อมูลประชากรสุนัขและแมวรวม ห้าแสนเจ็ดหมื่น ตัว ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวไปแล้วกว่า สี่พันห้าร้อย ตัวรวมถึงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขและแมวมากกว่า ห้าแสนหกหมื่น ตัว ทั้งนี้อำเภอพิมายและอำเภอบัวลายได้รับการรับรองพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับอำเภอของจังหวัดนครราชสีมาอย่างมีประสิทธิภาพ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
กลับมา